ท่านออกมาดูมาชม บรรยากาศ อันร่มรื่นเงียบสงบนะวัดลำพูซึ่งเป็นวัดที่ประดิษฐาน พระแก้วเนรมิตนะพระคู่บ้านคู่เมืองพระศักดิ์สิทธิ์ ประจำบ้านลำพูและก็ประจำ อำเภอขุขันธ์ทีเดียวนะเพราะว่าเป็นพระคู่บุญคู่บารมี ที่มีตำนานมาคู่กับพระแก้วมรกตทุกท่าน ก็พาทุกท่านมาดูมาชม บรรยากาศกันนะ มาชมบรรยากาศที่วัดลำพู ก่อนค่ำก่อนค่ำ ด้านหลังก็จะเป็น สถูปโบราณจะเป็นสถูปคู่แต่ว่า อันใดเนี่ยก็ผุพังล่มสลายไปตามกาลตามเวลาจะมีต้นตะ
ศรีสะเกษบ้านฉัน อำเภอคูขันนี้เป็นเมืองเก่า สามัคคีสีชนเผ่าเขมรกวยลาวเยอะผูกพัน สามัคคีสีชนเผ่าเขมรกวยลาวเยอะผูกพัน มีตากะจังเป็นเจ้าเมืองเรื่องชื่อลือขาน บารมีโจจัน นามไกรภักดีศรีนครลำดวน บารมีโจจัน พ่อไกรภักดีศรีนครลำดวน แหล่งเที่ยวมากมาย เมืองคู่ขันฉันขอเชิญชวน อีสานใต้แดนลำดวน อบอุ่นอบอวนอารยธรรมโบราณ อีสานใต้แดนลำดวน อบอุ่นอบอวนอารยธรรมโบราณ กราบพระแก้วเนรมิต วัดลำพู คู่เมืองคู่บ้าน ศักดิ์สิทธิ์มานานกราบหลวงพ่อโตวัดเขียนบูรพาราม ศักดิ์สิทธิ์มานานกราบหลวงพ่อโตวัดเขียนบูรพาราม ไหว้พญานาควัดโคกโพนชมวันโสพลวัดสะพงทับทิมสยาม โบราณสถานงดงามปราสาทวัดเจปราสาทตาลิง โบราณสถานงดงามปราสาทวัดเจปราสาทตาลิง กระอูบเกวียนน้อย บ้านใจดีครูน้อยบ้านสะอาง เครื่องจักสานหลายอย่าง บ้านตาถึงกระเป๋าหมอนใบเตย เครื่องจักสานหลายอย่าง บ้านตาถึงกระเป๋าหมอนใบเตย ประเพณีแสนโดนตา รำลึงบูชาทุกปีเช่นเคย วัฒนธรรมงามเอ่ยโอ้เมืองคูขันศรีสะเกษเขตลำดวน มีมนต์นา เอ่ยโอ้เมืองคูขันศรีสะเกษกันเอง
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาบรรยายธรรมะแสดงธรรมโปรดญาติโยม ชาวบ้านลำพูตำบลใจดีอำเภอขวัญจังหวัดศรีสะเกษ ในสายงาน พระธรรมทูต ฝ่ายปฏิบัติการอำเภอขันซึ่ง พาทุกท่านดูชม วัดลำพูซึ่งเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระแก้วเนรมิต พระดีพระดังพระขลังพระศักดิ์สิทธิ์ ของอำเภอขันนะขอให้ทุกท่านได้ดูได้ชม เพื่อจะได้ร่วมอนุโมทนาสาธุและก็ชมการพัฒนาวัดพัฒนาพุทธศาสนาที่วัดลำพูตำบลใจดีด้วยกันนะทุกท่านทุกคน
พร้อมเพรียงกันเนาะในกิจกรรมมาทำ
สาธุ นะ <laughs> พระธรรมทูตกันอย่างเยอะแยะทีเดียว นะในส่วนนี้ นั่นก็ ในระหว่างที่รอเนาะ นะ นะก็